แต่สิ่งที่ชื่นชมคือเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ แสดงถึงว่าคุณครูแก้วนั้นมีหลายๆท่านรักนะคะ อย่างทั้งสมาคมนักเขียนสมาคมนักร้องรวมพลัง วันนี้ในสมาคมนักร้องกันมากันเยอะ ครูข้างนางเอกของครูแก้วก็มาเยอะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดถึงค่ะว่าเป็นพลังไม่ใช่แค่นักร้องนะคะ มีพลังกรมประชาสัมพันธ์สมาคมนักร้องและพลังของสมาคมนักเขียนด้วย สมชายก็คงพูดในเรื่องบทเพลงว่าวันนั้นเรามีรวมทั้งมาร์ชมาร์ชพิทักษ์สันติราษฎร์มาร์ชกองทัพบก มีหมดเลยนะคะบ้านเกิดเมืองนอน เป็นเพลงที่หัวหน้าจรินบอกว่าจัดแบ่งเป็นองค์ๆทั้งเทิดทูนสถาบันทั้งเพลงรักทั่วไป ทั้งเพลงรำวงสนุกสนาน อันหมายถึงว่าคุณครูแก้วนั้นมีเพลงทุกรูปแบบค่ะ ไม่ใช่มีแบบเดียว แบ่งได้ครบมีทุกองค์เลยค่ะ ก็อยากฝากกราบท่านในเรื่องของตั๋ว ยี่สิบสาม นั้นพี่เป้ายังพอมีค่ะ แต่เป็นตั๋วเสริมนะคะ ตั๋วเสริมนั้นก็สามารถดูใกล้ได้ค่ะ แต่เป็นเก้าอี้เสริม แต่ ยี่สิบสี่ นั้นก็ใกล้จะหมดแล้ว เพราะ ยี่สิบสี่ นี้มีคุณครูสุเทพวงศ์คำแหง มีพี่สวลีภัทรพันธ์ มีพิชรินทร์นันทนาคร มีครบของคนในสมาคมเกิดจะครบหมดเลยนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม นั้นมี คุณครูอ่าท่านประธานบ้านเกิดเมืองนอน ท่านประธานกรุณาให้เกียรติร้องบ้านเกิดเมืองนอนนะ คุณครูสุเทพจะมีเพลงจุฬาตรีคูณครูร้องยี่สิบสี่หรือเปล่าคะครูคะ มีครูสุเทพวันนั้นด้วย แล้วก็มีท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เนี่ยค่ะแฟนดนตรีในสวนก็เลยแห่กันมาจองทำให้ ยี่สิบสาม ตอนนี้หมดแล้ว เป็นพลังของพี่เป้าหม่อมหลวงปาลาลีประสมทรัพย์สะใภ้ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้ท่านถ้าท่านสนใจบัตรวันที่ ยี่สิบสี่ ก็ยังสอบถามได้ที่หม่อมหลวงปาลาลี เช่นเคยหรือส่วนบริหารการดนตรียินดีน้อมรับที่จะไปจัดสรรบริการให้นะคะ หลังจากวันนี้ไปคาดว่า ยี่สิบสี่ ก็จะ เหลือโต๊ะเก้าอี้เสริมค่ะ เพื่อกันความผิดหวังนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็นของท่านผู้บริหารนะจนแต่คงพูดเรื่องบนเวทีว่าดนตรีของเราพร้อมทั้งไทยและสากลค่ะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการทั้งโทรทัศน์ทั้งวิทยุมานั่งอยู่หมดเลย แล้วท่านท่านรองรัตวันเนี่ย ท่านก็ไปเป็นบอร์ดของไทย พี บี เอส วันนั้นเราไปออกรายการมานะคะ วันนี้หัวหน้าเจ้าลินหายเหนื่อยนะคะ สคริปต์ก็ครบหมดแล้วค่ะ ก็ต้องกราบขอบคุณว่าคุณเพ็ญแขอัครบวรเตรียมมาทำ ทำใหญ่แล้วก็ทำเนื้อโตๆให้ครูค่ะ มีเนื้อตัวโตๆวิ่งไม่ต้องกังวลว่ามาร้องก็จะไม่มีเนื้อ เนื้อจะวิ่งไปตามทำนองให้ด้วย เพราะฉะนั้นเป็นการรวมพลังจากหลายๆท่านเลย ก็ก็กราบแสดงความดีกับท่านรองศาสตราจารย์นภาพรนะคะ ว่ามีคนรักคุณครูมากมายเหลือเกินเป็นพลัง สมชายก็มีแค่นี้จากหน่วยปฏิบัติการของดนตรีค่ะ เป็นค่ะ